ค่ะช่วงนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงอ่ะซุปแด่เนาะค่ะเนาะอ่ากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้วงน้ำมีหกเพิ่นเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เอ้ย
กับข้าวเพิ่นก็เลี้ยงค่ะกับข้าวอ่ามื้อนี้มี อ่อมไก่เนาะค่ะเนาะ อ่อมไก่ แต่ว่าซุปแด่เพิ่นบ่กินอ่อมไก่ค่ะเพิ่นเป็นโรคเกาต์โรคเกาต์ค่ะ
คิดว่าคือจะคิดเหรอ
<laughs> ก็เลยมากินอันนี้ค่ะ นี่ก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยว
โรคเก่าโรคกรรมพันธุ์
ค่ะนี่ นี่แหละค่ะเบื้องหลังเบื้องหลังนะคะเบื้องหลังจักหน่อยเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเพิ่นก็สิอ่าแต่งหน้า
พอภาพเป็น
อ่าก็สิเตรียมไลฟ์สดให้พ่อพี่น้องรับชมกันมื้อแลง อ่าเตรียมรับชมกันมื้อแลง อ่าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ อืมอันนี้ลงให้พ่อพี่น้องเบิ่ง
นี่เราให้กันตัวนี้
อ่าเบื้องหลังเพิ่น กินก๋วยเตี๋ยวเป็นจังไดน้อซุปแด่แซ่บบ่น้อจ้า
ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน
เพิ่งแซ่บเพิ่งฮ้อนแล้วว่า
ทั้งเผ็ด
<laughs> ปกติเพิ่นบ่กินผักนะคะ มื้อนี้เพิ่นต้องกินผักแหน่เพราะว่าหมอสั่ง อ่าร่างกาย
ผักใบเขียวกินไม่ได้แต่ผักใบขาว
<laughs> ผักใบเขียวกินบ่ได้ค่ะ อ่าก๋วยเตี๋ยวอ่าทางทีมงานอ่าน้ำมีหัวของเราก็เลี้ยงดีดีค่ะกับข้าวกับน้ำเมื่อคืนก็ อ่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บค่ะอ่ามี เอฟ ซี เพิ่นมาอ่าเฮ็ดมาให้กินซุมื้อเนาะค่ะเนาะพ่อพี่น้องอ่ากับข้าวเพิ่นก็แซ่บแซ่บอ่อมไก่อ่ากินเหลือไว้นี่ก็สิเหลือไว้กินมื้อแลงอีกค่ะ อยู่ในถ้วยนี่ไว้เหลือกินมื้อแลงอีก นี่แหละค่ะเป็นห้องพักห้องเช่า
น้องนุ่งอยากมาเป็นหางเครื่องหรือมาเป็นหมอลำวงนี้ยินดีต้อนรับ
หน้ามีหกแล้วกันเนาะ อ่าพ่อพี่น้อง
เพิ่นมักปั่นตัว
อ่าอย่าลืมนะจ้าเด้อ อันนี้ก็เตรียมตัวที่ซ้อมมื้อแลง อืมมานอนถ้าซ้อมมื้อแลงคือกัน
ไม่ได้ออนไลน์เนาะ
<laughs> เอาไว้ซ้ำนี้ละจ้าเอาสั้นๆ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า